ตอนนี้ตี 4นะครับ แต่ว่าเคาน์เตอร์จะเปิดตี 5ถ้าสมมุติว่าเราทำ online check in มาแล้วเนี่ย เรามาเข้าตู้นี้นะครับ Self Service Check In print boarding pass เลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาจะ print tag กระเป๋า แล้วเราก็เอา tag กระเป๋าเนี่ยมาเข้าในช่องนี้ครับ หลังจากนั้นก็เอากระเป๋ามาเข้าตรง Self Bag Drop นี้นะ ก็เอา tag กระเป๋าที่ปริ้นจากไอ้ตู้ self check in นะครับ มาติดที่กระเป๋าก่อน อาม่า ก็ดึงสีแดงนี้ออกก่อนนะครับ ทุกขั้นตอนเราจะต้องทำเองหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยช่วยทำให้ด้วย ต่อมาเราก็เอาไอ้ตัวยิงบาร์โค้ดมายิง boarding pass ของเรานะครับ พอยิง boarding pass เสร็จปุ๊บเขาก็จะตั้งชื่อขึ้นมาว่าเอ้ยชื่อนี้นะ เราก็เอากระเป๋าใส่ขึ้นไป คราวนี้เขาก็จะให้เราเนี่ย ยิงที่บาร์โค้ดกระเป๋าอีกทีหนึ่ง ถ้ามาหลายคนนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เอาใบไหนใส่ขึ้นไปก่อนก็ได้ ถ้ายิงแล้วมันไม่ใช่ชื่อเราเดี๋ยวเขาจะให้เอากระเป๋าออก แต่ถ้าเป็นชื่อเราก็ทำขั้นตอนต่อไปได้ พอยิงบาร์โค้ดกระเป๋าเสร็จมันก็จะมีไอตัว claim tag ออกมา อันนี้คือเสร็จขั้นตอนหมดทุกอย่างแล้วครับ ถ้าสมมติเราไม่มีกระเป๋าแล้วเราก็กด no ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างกับผู้โดยสารคนต่อไป ไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเราไม่มีกระเป๋าแล้วกด no ไปเลยนั่นหมายถึงว่าสมมุติว่ามีเรามาคนเดียวแล้วก็ใช้กระเป๋าใบเดียวเนี่ยเราก็ทำขั้นตอนนั้นก็กด no แต่ถ้าสมมุติเรามีกระเป๋า2ใบต้องกด yes เพราะว่าจะต้องมีการสแกนกระเป๋าอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติเรามา2คนแล้วกระเป๋าเป็นของคนละคนกันอย่างเนี้ยต้องกด no เหมือนกันเพราะว่าคนถัดไปก็คือจะต้องใช้แท็กกระเป๋าใบอื่นที่มันตรงกับ boarding pass ของเขาด้วยนะครับ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะฮะทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 25 นาทีเสร็จ